อยู่
มาคุยกับมันรู้เรื่องด้วยเหรอ มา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  มาแบ่งกันกิน อุ๊ย อย่ามากระแทกท้องฉันนะ เอาไปแบ่งกันกิน มันไม่ไปหาเจ๊เก๋เลยอะ
ก็
ยิ้ม
สอง สาม สี่ โอ้น้องน่าจะหมดแรงแล้วครับคุณครูครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับไปโอ้โห ไปมาเลยครับมาดูกันครับว่าน้องวิจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อุ้มขึ้นเหรอครับโอ้โห ไต่เป็นลิงเลย ไต่เป็นลิงเลยโอ้โหขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปถึงข้างบนแล้วคุณครูฝึกของเราครับก็จะติด safety ให้น้องนะครับอ่าที่เราไม่ได้ ทำให้ตึงนะครับเพราะว่าน้องจะได้ไม่รำคาญนะเวลาเดินก็จะได้ไม่รั้งน้องไว้ด้วยนะครับโอ้โหเชือกก็ไม่ค่อยจะ balance ด้วย หย่อนซ้ายหย่อนขวาอ่าละเฮ้ยสมาธิดีมากๆสั่งให้หยุดครับเฮ้ยโอ้โหหยุดมีสั่นเล็กน้อยอ่ะต่อเลยดีกว่านี่ มีหันมาให้ท่านผู้ชมถ่ายรูปด้วย อ่ะกลับตัวกลับตัวอ่ะโอ้ยมาแล้วก็ต้องกลับด้วยนะครับนี่กลับเฮ้ยใจเย็นๆโอ้โหพื้นที่ก็แคบด้วยให้น้องกลับตัวไปไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้ย โอ้ยสมาธิดีมากสมาธิดีมากครับ อ่าถึงยังใกล้ถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว โอเคถึงแล้วขอเสียงตบมือให้น้องวิพอลงไม่ต้องขึ้นหลังคา โอ้โห ผู้ช่วยมาให้กำลังใจป่ะอ่ะแบงค์ขึ้นไปลูก มาลงไหมลงได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถอยหลังลงเลยเหรอเฮ้ยระวังระวังขาหน้าเกาะไว้ขาหน้าเกาะไว้ดิอ่าโอ้โหขั้นที่สามแล้ว ขั้นที่สี่แล้วครับ ขั้นที่ขั้นที่ขั้นที่ห้าโอ้โหขั้นที่หก ขั้นที่หก ถึงพื้นอย่างปลอดภัยครับ เริ่มเลยมาโอ้โหเดินเดินก็อดซิลล่าเลยมาอ่ะโอ้โหโอ้โหอ่ะโอ้ยโอ้ยไม่ล้มไม่ล้มมีเสา เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ผมว่าขอกำลังใจให้น้องหน่อยดีกว่าครับขอเสียงตบมือให้กำลังใจน้องหน่อยครับพร้อมยัง พร้อมนะโดนครับ เฮ้ยข้ามไปโอ้ยเอาละอันนี้เริ่มสูงแล้วอันนี้เริ่มสูงแล้วพร้อมไหมหนึ่งสองโดดครับโอ้โห ยังผ่านมาได้ด้วยดีอันสุดท้ายครับแค่เข่าเลยนะอันนี้ไหวไหมอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วหนึ่งสองสาม โดดครับโอ้ย แม่สองตัวอยู่ฝั่งโน้นนะแล้วครูฝึกอยู่ฝั่งนี้พร้อมไหมครับคุณครูครับอ่ะพร้อมแล้วนะเตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพร้อมนะเริ่มเลยครับมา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 สั่งให้หยุดครับ เฮ้ยโอ้โหสั่งให้หยุดก็หยุดด้วยพร้อมไหมมาเริ่มมาต่อแล้วต่อเลยไป โอ้โห ขณะนี้มาดูกันว่าจะกล้าหรือเปล่านะครับอ่ะพร้อมไหมครับพี่แท็ก แน่จริงโดดให้ดูหน่อยครับ มาหนึ่งสองสามโดดไม่โดดเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ลอยข้ามมาเลย เมื่อกี้ถ่ายรูป เมื่อเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านคงจะได้เห็นความสามารถของน้องบูในการต้อนแกะไปแล้วและนอกจากนั้นน้องบูยังมีความสามารถอะไรอีกครับคุณครูครับอะไรนะ เดินสองขาโอ้โหโอ้โห เดินแบบนี้เลย อะไรนะ อยากได้คู่แข่ง งั้นไปพบกับคู่แข่งของเราดีกว่าครับน้องแฟงครับ มาน้องแฟง โอ้โห น้องบูแบบ ดูหุ่นเฟี้ยวมากเลย มาแล้วครับน้องแฟงนี่อ่ะมาถึงแล้วครับทักทายทุกท่านหน่อยเลย สวัสดีครับเฮ้ยอย่าไปยอมอย่าไปยอมโอ้โหไม่ยอมกันเลย เอางี้รอบนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้แข่งกันมานานแล้วไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะสักทีเอางี้รอบนี้จะให้ทั้งสองคน แข่งเดินสองขาเลยดีกว่า มา เอาล้วนนี้เลยดีกว่ามาแน่จริงโดดมาเฮ้ยโดดไหมโดดมาเลยขออีกรอบเพื่อความชัวร์เฮ้ยใจเย็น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  โอ้ยอ่ะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะอ้าวโห พร้อมไหมครับคุณครูครับ อ่ะขออีกรอบเผื่อถ่ายรูปกันไม่ทันครับมาหนึ่งสองสามโดดไหมโอ้โห เอาไม่อยู่ครับไปเอ้า หาย หาย ถามจริงๆไม่เจอเหรอครับ โอ้โห ครูฝึกเราครับนอกจากประสาทไม่ดีแล้ว ยังตาไม่ดีด้วย โดดลงไปถามท่านผู้ชมเลยโดดลงไปข้างล่างไหมไม่เจอนะครับโอ้โห ยังหาไม่เจอในกล่องมีไหมไม่เจอโอ้โหไปไหนวะเอาหาย หาย มาละเอางี้ถามท่านผู้ชมเลยดีกว่าเบอร์อยู่ไหนครับเจอเบอร์ในกล่องโอ้โห นอนแลบลิ้นอยู่ไปจับถอนเลยอึ๊บ อ้าวหาย โอ้โห หายอีกแล้ว หายแล้วไปไหนเบอร์ไปไหนถามมาได้ไปไหนหยุดหยุดเลยก้มดูที่หว่างขาโอ้ย โอ้โห ไปแอบอยู่ที่ไหนเอางี้ โอ้โหขอโทษพอเจอแล้วขอโทษเลย ไม่ได้แบบนี้ไม่ให้อภัยจับเลยดีกว่าเอาไปลงโทษไปไปเข้าห่วงเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกมานี่ได้เช็คห่วง ไปเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ ผมว่าเปิดไปตัวเดียวเนี่ยอาจจะโดดหนีไปอีกได้ครูผู้ช่วยของเรายิ่งตาไม่ค่อยดีอยู่นะอ้าวผู้ช่วย ขอผู้ช่วยหน่อยมา มาคุมหน่อยมาคุมมา โอ้โห ไอตัวสองไม่เท่าไหร่ไอตัวสามเนี่ยหนักเลย อ่ะมาโอ้โห มองเห็นทางไหมไอตูน อ่ะโอเคหยุดให้ทุกท่านถ่ายรูปหน่อยแล้ว